บาท เลยว่าเขาขายกันแบบนี้เนาะ ขายกันแบบนี้เลยเนาะ ถ้าถ้ามันแพงไหมก็บอกว่าไม่แพงนะครับเนาะก็พอกินได้เลยนะครับสำหรับคนที่ ไม่ค่อยมีเงินนะครับอย่างผม <laughs> อ๋อ นี่ก็แบบนี้นะครับสตรอเบอรี่
ผมเคยเออเคยสมาตอนไทยก็มาลำมาลอน
เอาเหรอเคยเจอผมเหรอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่ผมแอดมินยุทธนะครับผมวันนี้เดินทางเข้ามาที่ตลาดไทนะมาดู เขาบอกว่าสตรอเบอรี่มาแล้วนะครับวันนี้จะพามาดู ผลไม้นะครับที่มาจากเมืองเหนือนะครับภาคเหนือของเรานะครับนั่นก็คือสตรอเบอรี่นั่นเองนะครับสตรอเบอรี่เนี่ยตอนนี้มีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับแล้วก็มีอีกผมจะพาทุกท่านไปดูเนาะ หนึ่งผลไม้ที่พาไปดู นะครับนั่นก็คือ เฮฟบูรี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปถามพ่อค้าแม่ค้าเขากันนี่ที่แพ็คเป็นกล่องในราคากล่องละสิบห้าบาทนะครับนี่ ซื้อกินง่ายๆเลยถือว่าถือว่าไม่ไม่แพงมากนะครับปีนี้ อ่าสิบห้าบาทนะครับแต่มันก็ต้องบอกว่าเป็นไซส์เป็นขนาดอีกนะ นะครับนี่อย่างนี้ขายกันถูกๆสิบบาทนะครับสิบบาทเลยสตรอเบอรี่สิบบาทนะครับที่ตลาดไทเนาะนี่ถ้าอย่างแพ็คเนี้ยนะอย่างแพ็คนี้สี่สิบบาทเนี่ย ครับอย่างนี้สี่สิบบาทครับเป็นกล่องเป็นแพ็คเลยสบายใจนะครับซื้อขายกันอย่างนี้สิบบาทนะครับอย่างที่ลูกค้ากำลังหยิบนี่คือสิบบาทนะครับ เออพอ พอกินได้อย่างอันนี้เขาเรียกบูลลี่ใช่ไหมเฮสบูลลี่นะ อย่างนี้เฮสบูลลี่นี่ก็ห้าสิบบาทเฮสบูลลี่ก็ห้าสิบบาทนะครับเป็นกล่องเนี่ยนะครับเป็นกล่องประมาณนี้เนาะก็จะทำไว้ขายแบบนี้ครับขายกันในราคาที่ต้องบอกว่า สามารถที่จะหยิบจับกันได้นะครับช่วงนี้นะจริงๆเฮดบูลลี่เนี่ยผม สอบถามเขาบอกว่าเป็นผลไม้นำเข้านะครับซึ่งนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับได้นำสายพันธุ์เข้ามาปลูกในประเทศไทยนะครับอันนี้ถูกผิดค่อยว่ากันนะครับใครที่รู้ก็คอมเมนต์แนะนำเข้ามานะครับอันนี้จากการสอบถามนะครับผู้ที่เขารู้นะครับแล้วก็เขาเล่าให้ฟังนะครับเนี่ยห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนี่ก็น่าจะไม่ไม่ไม่ถึงโลนะประมาณครึ่งโลแต่เขาจัดเป็นแพ็คแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองสอบถามให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวดูตามไปเรื่อยๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนู่นวันนี้เทศกาลของ สตรอเบอรี่ก็เริ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวเดินพาเดินเข้าไปดูด้านหน้านะด้านหน้ารู้สึกว่า จะมีลูกค้านะครับตรงนั้นนะเป็นฝั่งด้านหน้าเลยนะครับสตรอเบอรี่ก็เริ่มเข้ามาแล้วอย่างเงี้ยอย่างนี้ขายยังไงครับ
นี่สามร้อยยี่สิบจ้า
โลนึงนะสามร้อยยี่สิบบาท
นี่เบอร์จัมโบ้นะคะ
อะไรนะครับ เบอร์จัมโบ้เนาะอันนี้โลละสามร้อย ยี่สิบบาท เพิ่งเริ่มต้นอันนี้จากไหนครับ
น้องเชียงใหม่
ของเชียงใหม่เนาะภาคเหนือเลยบ้านเราเองนะครับนี่คือผลไม้ไทยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านดูในปีนี้นะนี่ก็เริ่มยังเข้ามายังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะอ่าอย่างนี้อย่างนี้ขายกิโลเท่าไหร่
โลละร้อยก็มีค่ะ
โลละร้อยเนาะโลละร้อยก็มีแต่อย่างนี้ขายกล่องละ ห้าสิบบาทเนาะถือว่าถือว่ากินได้ง่ายมากเลยนะไม่มีเงินนิดหน่อยก็สามารถซื้อได้เลยนะครับนี่ เฮสบูรี่แต่นี่เป็นสายพันธุ์อย่างที่ผมบอกนะครับนำมาจากต่างประเทศมาปลูกในประเทศไทยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับค้าขายร่ำรวยจ้าแม่ค้าน่ารักเลยเดี๋ยวผมพาเดินดูกันแล้วกันนะครับวันนี้แปดนาทีสั้นๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอันนั้นก็ลูกใหญ่สวยดี อันนี้ก็จัดเรียง น่ารักเชียวเนาะ อันนี้สตรอเบอรี่ขายกล่องเท่าไหร่ กล่องละร้อยนะนี่ร้อยหนึ่งครับท่านผู้ชมครับให้ดูฮะนี่คือกล่องละร้อยครับ นี่ชัดไหมย้อนแสงหรือเปล่าเดี๋ยวพาให้ดูนะครับนี่หนึ่งร้อย นะครับหนึ่งร้อยบาทนะกล่องนี้ มีหลายราคาเนาะอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ สิบบาทเหรอ อ๋อหนึ่งร้อยนี่ไงราคาเราไม่เห็นเลขศูนย์ตัวหนึ่งนะนะนี่หนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้ สี่สิบเนาะโอ้โหอ่ะ น่ากินเชียว อ่ะเดี๋ยวซื้อหน่อยเอานี้หนึ่งกล่อง พี่เอานะให้ผมหนึ่งกล่องนะครับไม่แพง นะครับหนึ่งกล่อง อันนี้สี่สิบบาท อ่ะสี่สิบบาทเลือกได้นะครับสี่สิบบาทเลือกได้เอาโอเคเอาหนึ่งกล่องพี่เอานี้ผม อันนี้เอา เอาหนึ่งกล่อง เนี้ยหนึ่งกล่องนะอ่าวันนี้ อุดหนุนพี่เขาหน่อยนะครับนะใครที่สนใจเดินทางเข้ามานะครับที่ตลาดไทยเริ่มมี ผลไม้นะครับจากทางเหนือมาแล้วประเทศไทยสนับสนุนผลไม้ไทยเราด้วยการกินของไทยนะครับนี่ที่ผมบอกนะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบเนาะ หนึ่งร้อยสี่สิบครับนี่เดี๋ยวช่วยพี่เขาอุดหนุนหน่อยแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยว จ่ายเงินก่อนแล้วกันเดี๋ยวดราม่าอีกนะ เดี๋ยวดราม่าจ่ายเงินก่อน หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับอ่านี่คืออ่าจ่ายเลยจ่ายให้เห็นนะจ๊ะ เออ มาซื้อครับวันนี้เดินทางเข้ามาดูผลไม้นะครับแล้วก็มา ติดต่อตลาดไทยนะครับเพื่อ ที่จะได้เข้ามานะครับมาดูผลไม้ตามฤดูกาลวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็เลยเห็นสตรอเบอรี่ถ่ายดูให้ดูหน่อยนี่ โอ้โห นี่คือสตรอเบอรี่จากทางเชียงใหม่นะครับแอดมินได้แล้วนะครับเนี่ยสองอย่างเนี่ยร้อยสี่สิบบาทนะครับซื้อง่ายขายคล่องเลย นะคนราคาก็ชัดเจนนะครับนี่อย่างนี้ก็มีสิบห้าบาทนะสิบห้าบาทก็หนึ่งกล่องนะครับสตรอเบอรี่ ของเชียงใหม่
ทำได้จ้า
อืม อ่ะ เดี๋ยวดูข้างหน้า อันนี้ก็จัดแพ็ค อันนี้ส่งแล้วครับ โอ้โห ลูกใหญ่ๆเลย กิโลลูกใหญ่ไซส์สวย สามร้อยยี่สิบบาทนะครับที่ให้ดู อ่ะนะครับให้เห็นถึงบรรยากาศ การค้าขายใครอยากเข้ามาดูมานะครับสตรอเบอรี่มาแล้วเนาะใกล้ๆจะปีใหม่เนี่ยทุกๆปี ก็จะมีการนำเข้ามาขายนะครับอย่างนี้ก็สิบบาท ง่ายๆเลยราคาเนี่ยสิบบาท นะครับติดไว้แบบนี้ขายดีนะครับขายตามราคาที่กำหนดเลยเนาะ น่ารักพ่อค้าแม่ค้านะครับขายกันแบบชัดเจนเลยเป็นกำลังใจให้นะครับ อ่าหลายๆท่านที่ทำสวนก็อยากเห็นว่าอ่าที่ตลาดเขาขายกันยังไงนะครับนี่ให้เห็นราคาเลยว่าเขาขายกันแบบนี้เนาะ ขายกันแบบนี้เลยเนาะ ถ้ามันแพงไหมก็บอกว่าไม่แพงนะครับเนาะก็พอกินได้เลยนะครับสำหรับคนที่ ไม่ค่อยมีเงินนะครับอย่างผม <laughs> อ๋อ นี่ก็แบบนี้นะครับสตรอเบอรี่ อ่ะพันสตรอเบอรี่นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องจะดูอยากจะเห็นนะครับกับบรรยากาศค้าขาย เข้ามาเลยนะยุทธพงศ์พาเปิดล่องเข้ามาดูก่อนจัมโบ้ขายยังไงครับอันนี้
สามร้อย
สามร้อยเนาะโหลูกใหญ่ดีจังเลยเนี่ยทุกคนดูนะครับ สะท้อนหน่อย จัมโบ้สามร้อย อ่า
อ่าผมเคยเออเคยสมาตอนไทยอินทผลัมมาลองดูกัน
เอาเหรอเคยเจอผมเหรอ
เออเจอเจอมาลองนะ
อืมอินทผลัมเอานี้ขายหลายอย่างเหมือนกันนะ
ครับตามฤดูกาล
ขายหลายอย่างเหมือนกัน ตามฤดูกาลเลย อันนี้อะไรพี่แนะนำหน่อยได้ไหมอ่ะ
อันนี้
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์เจอกันอีกครั้งอ่ะพี่เขาจำเราได้อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
ครับ อันนี้เก็บพูดไปรีบครับ
เพสบลูเบอรี่เนาะ
ครับ
ไอ้สี่สิบบาทนี่เป็นกิโลหรือว่าเป็น
เป็นกิโลอ่ะมัน
กิโลละสี่สิบบาท
ครับแต่นี่มันทางหลายวันทางวันหนึ่ง
อืม อ๋อค้างวันหนึ่งแล้วเนาะ
แต่ค้างไว้มันก็กิโลละร้อย
อ่า กิโลละร้อยนะอันนี้คือตกเกรดลงมานะครับโอ้
ครับ
นี่จัมโบ้นะ อืมอ่ะโอ้นี่พี่เขายังจำเราได้อยู่ขอบคุณมากนะครับเมื่อก่อนพี่เขาขายอินทผลัมอยู่เคยเจอกันนะครับอ่าขอบคุณนะพี่นะขอบคุณนะครับขอบคุณครับวันนี้เดินทางมาก็เจอกันอีกครั้งนะครับสตรอเบอรี่นะครับเป็นผลไม้ทางภาคเหนือ อ่าที่เชียงใหม่เรานะปลูกแล้วก็สถานที่อากาศที่มันเย็นนะมี อ่า ก็โอเคครับแค่นี้นะตามรายการที่ผมแจ้งให้ดูแล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะเข้ามาใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีนะครับ